สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คนสู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้อง ต้มเอี่ยนหรือว่าต้มเปรตปลาไหลเบิ่งเด้อพี่น้องน้องสาวจัดให้โอ้ยเป็นโตแก้มกับตำบักหุ่งกับแจ่วหัวผักบัวขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินเอี่ยนนะครับบ่กินเอี่ยนบ่กินปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ใส่ถาดกลมครับพี่น้องเพราะว่ามันหลายถาดกลมๆถาดอันนี้อาจสิแนมบ่อันนั้นปานใดเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศลมๆครับพี่น้องมื้อนี้หัวลมออกเทิงครึ้มแน่เทิงหัวลมออกแน่โอ้หลายฤดูครับพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่าห่างแซ่บจวดๆนำบ่าวท้าวอาจสิมีเสียงลมพัดวือๆเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้องอุ้ยเสียงลมมาแฮงฮู้ฮู้มามามาลงแก้วก่อนบ่าวท้าวโอ้บักงูเหี่ยวคือลังงางอยู่นะเอาออก <laughs> โอ้เข้มข้นอีหลีอืมหอมเย็นแน่แหละลมพัดมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมากับน้องสาวจัดการเรียบร้อยเพิ่นว่าใส่เทิงใบใบกะเพรากับใบอิหยังก็เขาว่ารสร้อนแรงยี่หร่ายี่หร่าโอ้ยพุ่นน่ะคือเก่าครับพี่น้องบ่าวท้าวเอาหางออกย้าน <laughs> เพราะว่าเพิ่นว่ามันอันเลือดดังออกเพิ่นว่าอืมมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้อืมพอดีทอดดุกเบิ่งตัวผู้กรอบๆนี่ยุบกับตำบักหุ่งนะโอ้ลมแห้งเด้อพี่น้องเด้อโอ้เปรี้ยวจี๊ดเลยเมนูที่กินบ่เคยเบื่อตำบักหุ่งอืมมีแต่โตกำลังพอดีโอ้เสียงลมคือคักแท้คักคักอืมนี่ล่ะเพิ่นว่ายอดซี้นมันหมา ยอดปลามันเอี่ยนเพราะหยังเนื้อหลายอืม อืม โอ้ใบยี่หร่าก็หอมดีเด้อพี่น้อง นะ พอดี พอดีทอบดุ จวดจวดพี่น้อง มาพี่น้องมา กินอยู่ทุ่งนา ลมโอ้ยห่วยเลย พูดนะโอ้ย เบิ่งเบิ่งอีหยังใส่มัน อืมขมจังหน่อย ถึกอิหยังถึกบะบีคือบ่แม่น เอียนลงเออเออเออ คือปักนั่นน่ะเอียนลงตอน อืม ปักอยู่ครับ กูดูกิดีจังหน่อยเด้อพี่น้อง เอียนก็ได้ อืม สิแจ่วหรือตำบักหุ่งก็ คักพี่น้อง เบิ่ง ลองม้วน ใบหน่อย อืม ยี่หร่า อืมก็หอมเลย คำบอกเขาเจ้ามาใส่ผัดอิหยังวะผัดเผ็ด บนผัดกะเพราเด้อพี่น้อง ถ้าผัดกะเพราคือมาใส่ <laughs> เอาใบกะเพรามาใส่ <laughs> เอาวางไว้ อืม แจ่วข้นคักมื้อนี้ อืม โอ้ จวดจาดครับพี่น้องเอ้ย อืมลมก็ได้ อาจจะมี เสียงลมฟูๆในเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับบรรยากาศมันลมแห้งมัน หาท้องมัน ม่วนใส่เบิดนี่โอ้ย สดเอาโลดพี่น้องจังคัก บ้า ชอบดูแล้วตัวนี้ บ่เน้นเข้ากลับหลาย <laughs> โอ้ลมก็แห้งดีครับเออครึ้มมาเลย ฝนสิตกแน่กับปานนั้น อืม เหลือจักโตโห นะ เป็นหมวนเป็นหมวนอยู่ โอ้ ตำบักหุ่งกะจวดดีดี แต่ว่ามักแจ่วหลายกว่า กินกับนี่ อืม โอ้ย ส่วนลมเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำร้อนก็ร้อนตะนาย น้ำลมก็ลมแห้งๆ บางทีเงียบก็เงียบไปเลย <laughs> ร่วมกันแล้ว บัดสิโตนก็โตนวื้อๆมาเป็นหัวเลย มึงลองมึงตัวนี้ คือเป็นตะผุดีอะ ผุดีครับตัวนี้ อืม อืมโอ้ โอ้เกหลังมัน นะแหลมขนาดนี้พี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าได้บักสองซาวลองจักโบกก็อยู่ <laughs> บ่าวท้าวสู้บ่ได้ครับต้นบ่บ่บ่เอาครับ ฮ้อนคอล่ะเว้าเรื่องว่าเผ็ดนี่จั่งใดก็สู้มือบ่าวท้าวกินมาม่าบ่ได้อันนั้นแบบโอ้ยคักอีหลีมาม่าสุดยอดครับเบิ่งปูดองหักก่อนพี่น้องเย็นเบิดลมพัดแห้งหลาย <laughs> หูดออกแบบคักเลยส่วนแต่เจียวคุณครับมันบ่ได้ผ่าใส่โอ้อืมกดเขาย่ำได้ถึกแต่สันหลังมันโอ้เจ็บแท้ตัวนี้พี่น้องคุณน่ะหน้าท้องมันก็ได้โอ้พอดีครับซ้ำนี่เปื่อยหลายบ่ได้เด้กดกดใส่กดใส่ตุยแก้วคำกันละอืมขมอำลำจังหน่อย บอกน้องสาวเฮ็ดแต่แจ่วน้องสาวว่าตำบักหุ่งให้นำ <laughs> บ่ เข้าท่าเข้าท่า ใส่อันนี้ ใส่อันต้นใส่ ใส่โลงมัน ย่านมี อิหยังก็ปูปูเน่าครับมันกินปูเน่า บ่ได้ผ่าแต่ทีแรก บ่ โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย ถามว่าจวดบ่ จวดอยู่ครับแต่ว่า ความเผ็ดสู้มือกินมาม่าบ่ได้ เผ็ดคนละเผ็ดเลยเบิ่ง บ่าวท้าวยุบตำหุ่งก่อนจักหน่อย จวดคัก อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศพามารับลมหนาว ลมหนาว หัวลมออกนะครับ ใส่กับต้มใส่กับ น้ำต้มอัน ใส่ใบอันนี้มันสิออกร้อนคอจักหน่อยครับใบยี่หร่า ใบกะเพราก็ใส่ตัวนี้ ใบยี่หร่าแล้วก็ใบกะเพรา <coughs> ต้มใส่บักส้มบักขามโอ้คักคือกันพี่น้อง หลายหลายมื้อแล้วนะครับช่วงนี้ก็ได้กินดู <laughs> เพราะว่ามันลงตรงนะครับเอามาต้มสู่พี่สู่น้องเบิ่ง นะครับบ่แม่นว่าเอามาต้มสู่พี่สู่น้องกินได้พี่น้องเพราะว่าพี่น้องอยู่ทั้งพุ่นบ่าวท้าวอยู่ทั้งพี่ <laughs> บ่าวท้าวกินผู้เดียวนะครับก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินนะครับมา อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศทุ่งนา ลมเย็นๆนะครับ ทางให้คิดฮอดบ้านเนาะ สำหรับผู้อยู่ไกลบ้าน เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ สำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ นะครับ <coughs> อืม <laughs> สมัคร <laughs> ขอโทษขออภัยครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ สำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ